อะไรอ่ะ แกซื้อมาให้พวกฉันหรือว่ามาขายต่อเนี่ย
ลองชิมดูก่อนสิ แล้วฉันจะบอก เป็นไงกันบ้างอะอร่อยไหม
ก็พอใช้ได้นะ ไม่ได้แย่
ฉันว่าไส้มันเยอะไปนะทำให้เลี่ยน แต่รวมๆแล้วก็อร่อยดีนะ
มันคือแซนด์วิชไส้ทะลักอะพวกแกว่าขนาดนี้ขายราคากี่บาทดี
ก็สัก10 บาทอ่ะ ฉันจะยอมซื้อ
แกจะบ้าเหรอไส้ทะลักขนาดนี้ขาย10 บาทคิดได้ไง สัก20-30ก็ได้นะ แล้วแกซื้อมาเท่าไหร่
ที่จริงฉันทำแซนด์วิชนี่เองอะฉันอยากเอามาขายเป็นรายได้เสริม
ถึงว่าล่ะ รสชาติแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
แล้วสรุปมันอร่อยไหมอะเมื่อกี้แกยังบอกใช้ได้อยู่เลย
แหมหมวยบอกรสชาติแปลกๆแต่กินไม่หยุดเลยนะ นกแกทำเองใช่ปะรสชาติดีนะขายได้สบายเลย
จริงเหรอ ขอบใจมากนะ เดี๋ยวฉันจะลองโพสต์ขายดู แล้วรับทำตามออเดอร์ พวกแกช่วยอุดหนุนฉันด้วยนะ
ดีเลยฉันจะได้ไม่ต้องไปซื้อมื้อเช้าที่อื่นแล้วฉันจะบอกคนอื่นมาซื้อด้วยนะ
ใจนะ
เป็นไงบ้างนกออเดอร์วันแรกขายได้กี่ชิ้น
ขายได้7-8ชิ้นเอง แต่นี่ฉันก็ทำมาเกินออเดอร์นะ เผื่อใครอยากจะซื้อเพิ่ม
งั้นฉันเอาเพิ่มหนึ่งชิ้นนะเมื่อเช้ากินหมดละเอาไปเผื่อตอนบ่ายเผื่อหิวอ่ะนี่
แกอุดหนุนฉันไปแล้วเมื่อเช้าชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้ฉันคิด20 บาทพอ
เอาไปเถอะนะเพิ่งขายได้ไม่กี่ชิ้นมาลดราคาแบบเนี้ยเอากำไรที่ไหนล่ะ
ขอบใจนะ ถ้าพรุ่งนี้แกจะเอาไส้อะไรอีกอ่ะ บอกฉันได้เลย
ขายไม่หมดละสิ ฉันขอชิ้นหนึ่งนะ
เฮ้ยคอแบบนี้ได้ไงจ่ายนกไปเลยนะ
โอ้ยของเหลือแบบเนี้ยให้เพื่อนดีกว่าปล่อยให้มันเสียนะ เดี๋ยวฉันช่วยโปรโมทให้ละกัน แลกกับที่ให้ฉันกินฟรีชิ้นนี้
เดือนที่แล้วอ่ะแซนด์วิชไส้ทะลักขายดีมากเลยนะ ฉันก็เลยทำออกมาเพิ่ม แกลองชิมสิ
ฉันว่าก็ดีนะ คนน่าจะเริ่มเบื่อแซนด์วิชกันแล้วแหละ
ทำเป็นพูดดีฉันไม่เคยเห็นแกอุดหนุนนุกเลยสักครั้งจ้องแต่จะกินฟรี
เอาก็ไม่ใช่เพราะฉันเหรอที่ช่วยโปรโมทให้นุกอะฉันว่าขนมปังมันยังแข็งไปนะ ไส้ก็ไม่ค่อยอร่อยด้วย ลองปรับสูตรดู
นก ฉันว่าอร่อยเลยนะ ทำขายเลยฉันชอบ
ยังไงเดี๋ยวหมวยช่วยดูเอกสารตรงนี้ให้พี่ด้วยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวตรงนี้หมวยแก้ให้
สวัสดีค่ะบอส เจอพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะขนมที่สั่งไว้
เดี๋ยวพี่จ่ายเป็นรายอาทิตย์ให้เหมือนเดิมนะ เออ แล้วพี่ก็ขอสั่งเพิ่มวันละ5 ชิ้นรวมไส้มาได้เลย เด็กๆกับคนแก่ที่บ้านอะชอบมาก
ได้เลยค่ะบอส ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนตลอดเลย
แล้วแซนด์วิชไม่ทำขายแล้วเหรอ อันนั้นก็อร่อยนะ
ก็คงทำสลับสลับกันนะคะ กลัวลูกค้าเบื่อ แล้วนุกก็ว่าจะหาอย่างอื่นทำเพิ่มด้วย
ขายดีแบบเนี้ยต้องให้เปอร์เซ็นต์แป้งแล้วนะ แป้งคอยเชียร์ให้ซื้อของตลอดเลย
นี่หมวย แกตั้งเคาน์เตอร์โลชั่นน้ำหอมในออฟฟิศหรือไง
อะไรอะหมวย แกเอามาขายเหรอ
ก็ใช่ไง ไม่เห็นป้ายราคาเหรอ มามา มา test โลชั่นน้ำหอมร้านฉันกลิ่นดีมาก ช่วยอุดหนุนหน่อยสิ แค่คนละขวดเอง
โห ทำไมขายแพงจัง ตั้งเกือบ400ฉันเห็นแบบเดียวกันที่ตลาดอะขายแค่120 บาทเอง
โอ้ยแก นั่นมันเกรดตลาดนัด ของฉันอะพรีเมียม ลองซื้อไปสิ รับรองว่าหอมตั้งแต่บ้านยันออฟฟิศเลย
แกก็เวอร์เกิน ฉันไม่เอาอะปกติฉันไม่ใช้โลชั่นน้ำหอมอะ
เออ ที่ของนุกนะ ซื้อได้ทุกวัน แต่ของฉันอะแค่หลอดเดียวใช้ได้ตั้งนาน ไม่เห็นจะอุดหนุนกันบ้างเลย
ก็มันไม่ใช่ของจำเป็นสำหรับฉันนี่ อีกอย่างแกก็ตั้งราคาแพงเกินไป
นุก แกช่วยฉันซื้อเลยนะ มา เดี๋ยวฉันเลือกกลิ่นให้เอง อันนี้เลย อ่ะ ลองดมดูหอมไหม
อืม ก็หอมดีอะ
งั้นขวดนี้แกเอาไปเลย ประเดิมลูกค้าคนแรก ฉันคิดแกแค่380พอ หนานุก ช่วยฉันซื้อหน่อย แกขายของได้เงินตั้งเยอะอะแบ่งไปดูแลตัวเองบ้างสิ
เออ
380นะ โอนมาเลยก็ได้ เดี๋ยวฉันแปะเลขบัญชีไว้ให้
อืม
โห รอบนี้เป็นขนมญี่ปุ่นเลยเหรอเนี่ย
อืม ก็ได้เงินเก็บจากช่วง3 เดือนที่ทำขนมขายนั่นแหละ ฉันก็เลยเอามาซื้ออุปกรณ์เพิ่มได้
อะไรอะทำไมเอามาให้แต่แป้งทุกที แล้วของฉันล่ะ
ก็แทนคำขอบคุณที่แป้งเขา support ฉันมาตลอด แล้วก็ให้คำแนะนำอย่างตรงไปตรงมากับฉัน ลองชิมดูสิ อร่อยนะ ฉันทำไว้หลายไส้เลย
ทำไมโลชั่นน้ำหอมของฉันถึงขายไม่ดีเหมือนขนมนุกบ้างนะ
หมวย
บอสคะ ช่วยอุดหนุนโลชั่นน้ำหอมของหมวยหน่อยสิคะ
ไม่ต้องเลยที่พี่มาเนี่ยพี่ได้ข่าวมาว่าเราเปิดร้านตั้งโต๊ะขายของในออฟฟิศเหรอพี่เลยมาดูให้เห็นกับตา เป็นจริงอย่างที่เขาว่าด้วยพี่คงใจดีเกินไปสินะ
ก็หมวยเห็นโต๊ะมันว่าง ก็เลยเอาของมาวาง ไม่ได้รบกวนใครสักหน่อย
จะไม่รบกวนได้ไงก็เพื่อนร่วมงานนี่แหละที่ไปรายงานพี่ว่าเธอไปบังคับเขาซื้อพอไม่ซื้อก็ไปด่าไปว่าเขาอ่ะเพื่อนๆเขาอึดอัดอยู่ไหม เก็บของเลยนะพี่ไม่ให้ขายที่นี่ที่ทำงานไม่ใช่ตลาดนัด
แล้วทำไมนุกถึงทำได้ล่ะคะ เห็นหากินที่ออฟฟิศจนมีเงินเปิดร้านได้แล้ว แบบนี้มันลำเอียงชัด
นกไม่ได้รบกวนใคร แล้วก็ไม่ได้เอาเวลางานไปทำด้วย นกทำตามออเดอร์ แล้วก็เอามาส่งแค่นั้นเอง ไม่เหมือนกับแก ถึงขั้นตั้งโต๊ะขาย แล้วก็บังคับคนอื่นซื้อ
ๆ มันก็ขายของในออฟฟิศเหมือนกันแหละ หมวยไม่ยอมนะ ถ้าจะให้หมวยเลิกขายก็ต้องให้นุกเลิกขายด้วย
แกเห็นแก่ตัวเกินไปนะหมวย แกแยกไม่ออกเหรอ อันไหนควรไม่ควรอ่ะ
แกก็ดีแต่เข้าข้างนุกอะเพราะว่านุกชอบเอาของกินมาให้แกกินฟรีอยู่เลยใช่ปะล่ะ
เอาล่ะถึงนุกจะไม่ได้รบกวนใครและทำมาจากบ้านแต่ก็เอาขนมมาขายที่ทำงานเหมือนกันเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งและข้ออ้างให้คนอื่นทำตามนุกพี่คงต้องห้ามให้เราเอาขนมมาขายในบริษัทจะไปขายวันหยุดหรือก่อนเข้าบริษัทพี่ไม่ห้าม
ค่ะบอสนุกเข้าใจค่ะ
ฉันคงเหงาแย่เลยอ่ะ ไม่มีแกมานั่งทำงานด้วยเหมือนเดิม
ก็ไปหาฉันที่ร้านบ่อยๆสิ ร้านฉันอยู่แถวนี้เอง
นุก คิดดีแล้วใช่ไหมเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องลาออกเลยโกรธพี่ด้วยหรือเปล่า
นุกเข้าใจค่ะ บอสไม่ต้องคิดมากนะคะ ที่บอสตัดสินใจแบบนั้นมันถูกแล้ว ต่อไปมันจะได้ไม่เกิดปัญหาอีก
พี่ไม่ได้ทำให้นุกลำบากใช่ไหม
ไม่ได้ลำบากอะไรเลยค่ะ ช่วงเดือนที่แล้วก่อนลาออกนุกก็ไปเช่าที่ขายวันเสาร์อาทิตย์มากำไรดีมากเลยนะคะ ถ้าไปขายเต็มตัวน่าจะรุ่ง
พี่ก็ขออวยพรให้นุกกิจการรุ่งเรืองร่ำรวยนะและต่อจากเนี้ยนุกจะได้เป็นนายตัวเองแล้ว
นก เดี๋ยวฉันจะไปอุดหนุนร้านแกบ่อยๆนะ
ขอบใจมากนะ
อันนี้ลูกค้าเขาบีบมาอยากให้เป็นสโคปงานแบบนี้
ได้ค่ะ
เมื่อกี้นกแวะเอาทาโกยากิมาให้ค่ะ แป้งอยากให้บอสกินร้อนๆเลยเอามาให้เลย
อ้าวนุกมาเหรอแล้วที่ร้านนุกเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ร้านนกขายดีมากเลยค่ะ สมคำอวยพรของบอสเลย เห็นว่าวันหนึ่งกำไรเป็นพันเลยนะคะ ตอนนี้กำลังรับสมัครลูกมือเพิ่ม แป้งก็ว่าจะไปสมัครอยู่
ไม่ต้องเลยคนเก่งๆของพี่จะออกไปหมดบริษัทเลยเหรอเย็นนี้ไปร้านนุกกันพี่ว่างพอดี
งั้นหมวยขอไปด้วยนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าร้านนุกจะปังเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่า หรือว่าแค่โม้ปลอบใจตัวเอง
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
นก
แป้ง สวัสดีค่ะบอส หมวย วันนี้ยอมเสียเงินมาอุดหนุนฉันเหรอ
ร้านก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนี่ แป้ง แกก็พูดซะเวอร์เลยว่ากิจการใหญ่โต
ก็นกทำคนเดียวจะให้ร้านใหญ่แค่ไหน เห็นว่าร้านแค่เนี้ยลูกค้าเข้าไม่หยุดนะ
ขายดีแบบเนี้ยต้องให้รางวัลฉันแล้วมั้ง ถ้าฉันไม่บอกให้แกเลิกขายในออฟฟิศก็คงไม่มาเปิดร้านขายดีแบบนี้หรอก
หรอ แต่ถ้าแกกล้าพูดขนาดนี้แล้วอ่ะ ฉันจะให้รางวัลก็ได้ วันนี้นุกจะทำทาโกยากิสูตรพิเศษให้ทุกคนนะคะ เชิญทุกคนนั่งที่โต๊ะเลยนะคะ วันนี้นุกเลี้ยงเองไม่คิดเงินค่ะ วันนี้นุกทำทาโกยากิสุ่มไส้ มีไส้ให้ลุ้นอยู่ข้างในค่ะ รับรองว่าพิเศษมาก คัดมาแล้วสำหรับทุกคน
แหมมีลูกเล่นซะด้วยงั้นฉันขอกินเลยแล้วกัน เอาลูกนี้ดีกว่า
เป็นไงแป้ง ได้ไส้อะไร
ไส้กุ้งค่ะ อร่อยอย่างในนก
งั้นเดี๋ยวพี่ชิมมั่ง ของพี่ได้ไส้แซลมอน อร่อยเหมือนกัน
อ้าวหมวย ทำไมไม่กินล่ะ ของแกอะฉันทำให้พิเศษกับทุกคนเลยนะ
ให้มันจริงเถอะ ถ้าไม่อร่อยนะ ฉันจะรีวิวให้ติดลบเลย ทำไมของฉันมันเป็นไส้วาซาบิอะแสบลิ้นแล้วขึ้นจมูกเลยเนี่ย
เอาก็มันเป็นไส้แบบสุ่มนกก็คงปนๆกันมาแหละ
ใช่ ฉันก็ซ่อนไส้แปลกๆไว้จานของแป้งแล้วก็บอสเหมือนกันนะ
แกก็ลองกินลูกอื่นสิเผื่อจะได้เจอไส้ดีบ้าง
นุก แกใส่ไส้อะไรให้ฉันเนี่ย นี่มันปลาร้าชัด
ก็ฉันบอกแล้วไงว่ามันเป็นไส้พิเศษของแต่ละคน ไส้วาซาบิก็เหมาะกับคนแสบๆแบบแก ส่วนไส้ปลาร้าลูกเมื่อกี้ก็เหมาะกับของเน่าๆไง
แล้วสี่ลูกที่เหลือใส่อะไรไปบ้างอ่ะ หมวยชิมดูดิ ฉันอยากรู้อ่ะ
ๆยังจะให้ฉันกินอีกเหรอ ฉันไม่เสี่ยงหรอกนะ นุกทำไมต้องแกล้งฉันด้วย
ชิมสิ สี่ลูกที่เหลือฉันตั้งใจทำเพื่อแกเลยนะ ก็มีไส้เต้าหู้ยี้เหมาะสำหรับคนที่แบบอีน่ารังเกียจ แล้วก็มีไส้สตอ เหมาะสำหรับคน หน้าไหว้หลังหลอกแบบแก ส่วนอีกลูกก็คือไส้ปลาเค็ม เหมาะสำหรับคนนิสัยเค็มๆแบบแกไง
นี่แกเกลียดฉันจนต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
แกต่างหากที่เกลียดฉันอะแกคอยขัดฉันนู่นนี่ แต่พอฉันมีผลประโยชน์ขึ้นมา แกก็มาเรียกร้องกับฉัน แกบอกว่าแกอุดหนุนฉันเหรอ แต่ฉันไม่เคยได้เงินแกสักบาท รู้ตัวบ้างไหมว่าที่ทำอยู่มันน่ารังเกียจอะ
เออ ฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันอิจฉา แกจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จตลอด มีแต่คนคอยสนับสนุน ต่างจากฉันที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีแต่คนมองข้าม
พี่ว่าที่หมวยพูดมันก็เป็นแค่ข้ออ้างนะ หมวยโทษแต่คนอื่น แต่ไม่เคยโทษตัวเองเลย ว่าสิ่งที่หมวยทำมันถูกหรือเปล่า
หัดยินดีกับคนอื่นบ้างนะหมวย เรียกร้องกับคนอื่นเยอะแยะ แล้วตัวเองอ่ะ เคยให้อะไรเขาบ้างไหม
ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงเลือกไส้พวกนี้ให้แก เพราะว่าเหมือนแกไง ที่ภายนอกเหมือนจะหวังดีกับคนอื่น แต่ข้างในมีแต่ความอิจฉา ไม่ต่างอะไรจากของเหม็นๆพวกนี้ แต่อย่างน้อยอาหารพวกนี้มันก็กินได้นะ ไม่เหมือนแกที่มันคบไม่ได้เลย
นก ที่แกพูดเมื่อกี้มันมีแค่5ไส้อ่ะแต่อีกลูกอ่ะไส้อะไร
ไส้ผักกระเฉดไง กินแล้วก็ช่วยเฉดหัวออกไปไกลๆจากร้านฉันด้วยนะ เพื่อนแบบแกอะไม่มีฉันก็เจริญได้
นี่พี่จะถูกหาว่าเข้าข้างนุกไหมเนี่ย แต่ช่างมันเถอะ นุกไม่ได้เป็นลูกน้องพี่แล้ว
แล้วของฉันมีไส้อะไรแปลกๆบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีหรอก
กินแล้วนะ
กินได้ กินได้เลยค่ะบอส ปลอดภัยแน่นอนค่ะ